ปิดท้ายด้วยเรื่องเฮฮาจากมาดามสุนะครับ วันนี้มีความน่ารักไร้เดียงสาของเด็กฝาแฝดลูกครึ่งที่เขาขอแซวพี่แพนเค้กครับ
มาดามสุมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับความน่ารักน่าชังของคู่ฝาแฝดดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างหนูน้อยเอเดนและโจชัว ที่นอกจากจะมีแววหล่อกันทั้งคู่แล้ว ก็ยังมีแววเล่นตลกให้พี่ป้านาอาได้ฮาแตกกันอีกด้วยนะคะ
เป็นฝรั่งหรือเปล่า เอาเป็นอะไร
ยังค่ะยังไม่พอความฉลาดล้ำของฝาแฝดเงาะเอ้ยฝรั่งคู่เนี้ยยังลามไปถึงคุณน้องแพนเค้กที่ทำให้สาวแพนมีเรื่องราวดีๆ ได้จดจำเพิ่มอีกด้วยนะคะ
คิดถึงแซ่บๆคิดถึงอะไร
ไอเรื่องแซ่บไม่แซ่บเนี่ย ไม่รู้ว่าเด็กๆนะรู้เอง หรือหมวดหมีกระซิบมากันแน่จ๋า
ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันค่ะ